สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีก็ขอ นำเสนอคลิปอาหารเพื่อคั่นเวลาช่วงที่ปัก เสื้อนะคะไปก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆจะรอชิม ฝีมืออาหารของแม่บ้านยุคไอทีอยู่นะคะ พอดีว่าเมื่อวานก่อนนี้ไปได้มะเขือมานะคะ จากสวนเกษตรอินทรีย์ค่ะ ดูสิงามมากๆเลย ได้ทั้งมะเขือม่วงแล้วก็มะเขือ เปราะขาวพันเจ้าพระยานะคะ สดๆจากต้นเลย ให้เจ้าของเขาเด็ดให้จากต้นเลยค่ะ ดูงามมากค่ะ เมนูอาหารคลิปนี้ของเรานั่นก็คือซุปมะเขือนะคะ เรามาชมกันเลยค่ะ เราจะเตรียมป่นปลาทูนะคะ เอาไว้ก่อนเพื่อที่จะเอาไว้ใส่ในซุปมะเขือค่ะ นี่คือ มะเขือเกษตรอินทรีย์ของแท้เลยนะคะ มีรอยกัดรอยเจาะของหนอนอย่างนี้ปลอดภัย เคล็ดลับวันนี้คือการต้มมะเขือไม่ให้ดำค่ะ ให้น้ำเดือดพล่านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นำมะเขือที่เราตัดขั้วนะคะ ล้างสะอาดใส่ลงไป ปิดฝาหม้อเลยนะคะ แนะว่าปิดฝาหม้อให้สนิทค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้มะเขือที่เราต้มสวยนะคะ เช็คดูว่า มะเขือสุกดีแล้วนะคะ ไม่ต้องให้เละ ก็ตักออกมาแล้วก็เอาไปแช่ในน้ำเย็นนะคะ หรือน้ำปกติอุณหภูมิปกติ มะเขือเราก็จะสวยสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มาโขลกกระเทียมนะคะ ครกยังเป็นครกที่ใช้ตำน้ำพริกเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็นำมะเขือใส่ลงไปโขลกเอาแต่พอ หยาบๆนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียดมาก มะเขือถ้าเราต้มให้ได้ ขนาดนี้นะคะ เวลาเรา ทำซุปมันจะอร่อยนะคะ มันจะหวานกำลังดี แล้วก็เอาพริกที่เราแบ่งเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ใส่ลงไป เติม ป่นปลาทูลงไป สองสาม ช้อนโต๊ะตามต้องการค่ะ แล้วก็เติมสีสวยแล้วก็รสเผ็ดด้วยพริกป่นความนัวด้วยน้ำปลาร้า แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนี่ค่ะข้าวคั่วนะคะ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ เอาตามปริมาณของ มะเขือที่เราซุปนะคะ แล้วก็ผักหอมใส่ลงไปค่ะ ทำง่ายๆค่ะซุปมะเขือแค่นี้ก็คลุกเคล้า ชิมรสทารสใช้ได้นะคะ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรนี้คุณแม่ของแม่บ้านยุคไอทีสอนมานะคะ ท่านทำเกี่ยวกับอาหารอีสานอร่อยมากค่ะ ทุกอย่างเลย คลิปนี้ก็เป็นอาหารง่ายๆนะคะ ซุปมะเขือ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ